นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะคะพี่เป็นเซ็ตผ้าไหมนะคะ ผ้าลินินผสมกับไหมนะพี่เนื้อผ้าของเขาละเอียดมากค่ะพี่ตัวนี้นะคะเนื้อผ้านะ ดีผ้านุ่มนะคะพี่เนื้อเบาเนื้อเย็นใส่สบายค่ะพี่ผ้าลินินผสมกับไหมนะตัวนี้นะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดและไม่มีซับในเป็นชุดเซ็ต2ชิ้นอย่างนี้นะพี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงเลยนะคะพี่ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวเสื้อก่อนงานเสื้อเขาจะเป็นคอปกนะคะพี่ตัวนี้นะแล้วก็กระดุมข้างหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดนะคะพี่แขนใส่สบายนะไม่ต้องกลัวนะคะงานเป็นของสาวอวบนะด้านหลังก็ลายสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ผ้าดีมากๆตัวนี้อยากให้ลองเลยผ้าของเขาเนื้อนะคะพี่ ลื่นนะคะพี่เบาเย็นใส่สบายตัวนี้ผ้าเนื้อละเอียดมากเป็นผ้าลินินผสมกับไหมนะคะพี่ตัวเสื้อก่อนอกเสื้อหน้าผ้า48นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่26นิ้วค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ผ้าดีมากๆเลยเดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะ ตรงกางเกงสวยมากค่ะพี่ตัวนี้นะเอวกางเกงก่อนยืด30นะคะพี่ยืดสุด40ความยาวกางเกงอยู่ที่37นิ้วทรงกางเกงสวยมากๆมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้สะโพก4446ใส่ได้ค่ะพี่ดูนะสวยมากๆเลยให้เป็นเซตนะคะพี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงนะเซตสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงนะขอให้โปรพี่นะคะพี่จากปกติเซตเนี้ย35วันนี้ขอให้โปรนะสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะพี่ให้แค่299พอบอกเลยว่าผ้าตัวนี้เนื้อดีมากเนื้อนุ่มนะคะพี่เนื้อผ้าดีเนื้อละเอียดมากๆเลยหนูให้พี่299พอค่ะพี่พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงเราอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะขอเรียกว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่สวยมากๆเลยลายเป็นแบบนี้ค่ะให้โปรแค่299เท่านั้นนะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่ดูนะทรงสวยมากๆค่ะพี่เรียกว่าสีน้ำเงินนะคะพี่เสื้ออกหน้าผ้า50นิ้วความยาวอกหน้าผ้าเสื้อ48นิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้อ26นิ้วค่ะกางเกงสวยมากๆเลยเอวก่อนยืด30ยืดสุด40ความยาวกางเกง37นิ้วสะโพก4446ใส่สบายและมีกระเป๋าล้วงนะพี่ทั้งสองข้างใช้งานได้4446ใส่สบายและมีกระเป๋าล้วงนะพี่ทั้งสองข้างใช้งานได้ค่ะพี่ให้ทั้งเซ็ตนะคะพี่299เท่านั้นสีน้ำเงินนะคะตัวนี้นะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีเขียวนะคะตัวนี้จะเป็นเซตสีเขียวนะ299เท่านั้นและเซตสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะพี่ ลายจะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เรียกสีดำนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ เอาไปแค่ 299 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอน จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้ให้เป็นเซ็ตนะทั้งเสื้อทั้งกางเกงค่ะพี่ ผ้าลินินผสมไหมเนื้อละเอียดและเนื้อดีมากๆ เนื้อนุ่มนะคะ พี่ตัวนี้หนูให้โปรพี่แค่ 299 เท่านั้นค่ะ เสื้ออกหน้าผ้า 48 นิ้ว ความยาวเสื้ออยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ ความยาวเสื้อ 26 นะ กางเกงเอวก่อนยืดค่ะพี่ 30 ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 37 นิ้ว สะโพก 4446 ใส่สบายเลย ให้เป็นเซตแบบนี้นะคะพี่ 299 เท่านั้น ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลย กางเกงมีกระเป๋าใช้ได้นะพี่ เซตต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ค่ะ พี่เรียกว่าเซตสีเขียวนะ เซตต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ พี่เรียกว่าเซตสีน้ำเงินนะคะ สวยมากๆเลย และเซตสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้สำหรับหนูขอเรียกสีน้ำตาลทองนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่เอาไปแค่ 299 เท่านั้นนะคะ พี่ถ้าจะมองเป็นสีเหลืองก็ได้นะพี่มันจะเป็นสีเหลืองแบบสีเหลืองทอง อันนี้ขอเรียกน้ำตาลทองนะคะ พี่ให้แค่ 299 เท่านั้นค่ะ พี่งานสวยมากๆเลยค่ะ